ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อใหญ่ไทยรัฐตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พาดหัวข่าวเอาไว้แบบนี้นะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านไทยรัฐทีวีนะครับ หรือบันเทิงไทยรัฐครับ ได้ลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับ โดยเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำถึงแจกใหญ่ปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งมาลัยล้นคอนะครับบอสโจครับทุกคนก็ได้มีการมาแชร์ต่อครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับทุกคน โดยบันเทิงไทยรัฐครับทุกคนได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันดูนะครับ
การปิดฤดูกาลที่อลังการงานสร้างมากๆ
เออ
เอ้าเดี๋ยวไปดูกันหน่อย งานนี้มีคนเกือบจะถูกรางวัลที่1ด้วยนะแม่เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โห จริงเหรอ
ดูกันหน่อยค่ะ ซึ่งวงที่เราพูดถึงก็คือวงหมอลำโซเชียลอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆ
festival แล้วเนี่ย เออ
นอกจากจะมีพระเอกนางเอกประจำวงแล้วยังมีศิลปินรับเชิญตบเท้าเข้ามาร่วมงานเยอะมากๆที่เราบอกว่ายิ่งใหญ่อันนี้ดิฉันพูดไม่เกินจริง
โอ้สองเวที ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะในงานค่ะมีหมอลำอยู่2วงประทะกัน
เออ
รถแห่ความม่วนอีก2คันโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาแจกอะไรแจกไข่บ่นั่น
แจกไข่ไก่คุณผู้ชมที่สำคัญมาฟังเพลงในงานนี้ไม่เพียงแต่ได้ความสนุกม่วนซื่นเท่านั้นนะคะ
บอสโจน่ะ เออ
บอสโจจัดให้เลยสั่งไข่ไก่มา 100,000 ฟอง เพื่อเอามาแจกให้กับพี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงและในวันคล้ายวันเกิดของบอสโจด้วย
มาก เออ เอาเหรอ
มูลค่าของไข่ปลาเข้าไป 400,000 บาทแล้วคุณผู้ชม
เออ
ยังไม่พอค่ะใครที่มาชมคอนเสิร์ตยังลุ้นรับโชคด้วยนะเป็นวัว2ตัว
น้องวัว บ้า
ทองคำอีก4รางวัล
อู้แจกไม่อั้น
บอกเลยว่าเขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะคะแววมาว่าทุ่มงบสูงถึง7หลัก
ค่ะ โอ
ใน้การที่ให้ของขวัญพ่อแม่พี่น้องในครั้งนี้
เป็นล้านน่ะเออ
อีกหนึ่ง part ที่อยากจะนำเสนอก็คือขอขยี้ตาหน่อยแล้วกันอีหลาน้อยอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลค่ะมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลย
ค่ะ
รวมถึงมาลัยน้ำใจดูซะก่อนอากาศร้อนๆนี่พัดทีนี่โอ้โหพายุเลยนะกระพือเลย
เออ อืม
แหม่มาลัยน้ำใจนี่สุดยอด
นี่เขาเรียกว่ามาลัยจริงๆเหรอ นึกว่าปีกนกนะเนี่ย
จริง
นะคะดูเถอะทั้งหมดเนี่ยก็เกือบล้านเหมือนกัน
ป๊า
เป็นหลักล้านเลยนะ
ดเออ
เรียกว่ากวาดมาลัยมาอันดับหนึ่งนะคะต้นๆของประเทศไปแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
บ้านแพงไปฟังเสียงจ้ะ
นะครับทุกคนก็ได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ครับทุกคนก็มีทางด้านหมอลำสตอรี่ครับได้มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้เช่นเดียวกันก็เรียกว่าพาดหัวข่าวนะครับขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่งมาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคืนปิดฤดูกาลรวมมูลค่ามากกว่านะครับ 4.7 ล้านบาทนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับทุกคนหมอลำสตอรี่หรือสตอรี่หมอลำนะครับได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้อีกนะครับบอกว่าขึ้นแท่นมาลัยอันดับ1อุ๋งอิ๋งฟาดคืนเดียว 4.7 ล้านยังไม่รวมยอดโอนอื่นๆที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับแรงมากโคตรจะปังโคตรจึ้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในค่ำคืนวันปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ใครเห็นนะครับก็ต้องร้องว้าวเพราะมาลัยอุ๋งอิ๋งนะครับล้นคอจริงๆซึ่งคืนวานอุ๋งอิ๋งนะครับเปิดตัวมาด้วยชุดสีทองอลามนะครับเมื่อคืนเนี่ยแฟนๆก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามในคืนสุดท้ายของวันปิดฤดูกาลนี้นะครับปิดยอดมาลัยนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันปิดฤดูกาลเนี่ยซึ่งด้านบนเวทีเห็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะด้วยยอดโอนที่เยอะรวมกว่าประมาณ 4.7 ล้านนะครับไม่สามารถทำมาลัยได้ทันนะครับจึงได้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับยังไม่นับ ยอดรวมที่โอนเข้ามาเรื่อยๆอีกนะครับเรียกได้ว่าโคตรจะปังนะครับนี่คือด้านสำคัญด้านหน้าโอ้โหนี่คือแบบด่านหน้านะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่ง แฟนเพจสตอรี่หมอลำนะครับก็ได้โพสต์เอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็ยินดีด้วยกับน้องนะครับทุกคนซึ่งอุ๋งอิ๋งก็คือได้รับมาลัยล้นคอจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้ครับทุกคนนะต้องบอกว่าทางด้านแฟนเพจเนี่ยก็ได้ยังโพสต์อีกนะครับระบุเอาไว้อีกนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่ามาลัยล้นคอฟีเวอร์ต่อเนื่องขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่งนี่นะครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่า นะ คือเอาจริงครับทุกคนเราดีใจนะครับกับทุกๆท่านทุกๆคนเนาะที่อยู่ในวงการหมอลำนะครับเราก็ยินดีหมดแหละทุกคนใครจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะในส่วนอุ้มข่าวกระแสนะครับในวันปิดฤดูกาลนี้ก่อนอื่นเลยยินดีกับลูกสาวก่อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้น้องเฮงเฮงปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับอย่างที่พูดเอาไว้เสมอครับทุกคนไม่มีอุ๋งอิ๋งก็ไม่มีพี่อุ้มอิ้มในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับและนะครับทุกๆคนเลยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หมอลำทุกคณะที่ได้ในวันปิดฤดูกาลนะครับเราไม่อยากให้มองว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง เราอยากให้ทุกคนมองว่าทุกคนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วนะครับในการ สืบสานวัฒนธรรมของหมอลำนะครับไม่ว่าจะเป็นวงอื่นๆก็แล้วแต่ครับทุกคนที่ได้ปิดได้เล็กได้น้อยอันนั้นคือเราไม่อยากให้มาจัดอันดับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆแล้วก็พัฒนาตัวเองแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณวงการหมอลำจริงๆนะครับที่มอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้แฟนหมอลำเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางรัฐหน่วยรัฐเนี่ยก็ยกหมอลำนะครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆของเมืองไทยนะครับแล้วก็อุ้มข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทุกๆคนในวันปิดฤดูกาลด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ปิดฤดูกาลนี้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับกลับไปเจอครอบครัวนะครับกลับไปเจอคนที่ตัวเองรักนะครับกลับไปสูดอากาศธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับทุกคนให้ หายเหนื่อยนะครับแล้วก็กลับมาสู้ต่อนะครับทุกคนกลับมาสู้ต่อบนเวทีหมอลำอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็มีการแบบว่ามีกิจกรรมนะครับเล่นกับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับบ้านฮักต่างๆครับทุกคนหลังจากบ้านฮักกลับนะครับอุ๋งอิ๋งก็คือร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับหลังพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเดินทางกลับเอ็นดูมากลูกสาวเป็นเราเราก็ร้องไห้แหละเพราะว่า หนึ่งเลยมันคือความภาคภูมิใจเนาะพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับคือ support น้องแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเป็นเราเนี่ยโอ้โหเราก็ภูมิใจแหละนะครับทุกคนเนาะคิดว่าอุ้มอิมร้องไห้หนักกว่าอุ๋งอิงอีกนะครับทุกคนขนาดเราเป็นส่วนเล็กๆอย่างอุ้มอิมเองนะครับที่ไปแจกของในงานเนี่ย แฟนๆนะครับ FC แฟนคลับก็มาขอถ่ายรูปนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเราก็เลยแบบมีแรงที่จะทำตรงนี้ต่อแบบ มากๆเลยนะครับทุกคน เราก็มีแรงนะครับที่จะสู้ต่อกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ นะแล้วก็ อยากจะทำงานในวงการบันเทิงต่อนะครับเนาะเมื่อไปเจอน้องครับทุกคน อย่างอุ้มอิมเองเนาะเวลาไปเจอ FC แฟนคลับนะครับ มาขอถ่ายรูปกับเรานะครับมา เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาหาเราเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเข้ามาจับ เราจับมือเราอะไรแบบนี้เราก็มีแรงนะครับที่จะสู้ต่อ เหมือนน้องอิงนี่แหละครับที่น้องเนี่ยได้รับกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับทั่วประเทศจริงๆเป็นเราเราก็ภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นเราเนี่ยเราก็โอ้โหอึ้งนะครับอึ้งเหมือนกันนะกับกระแสของน้อง นะครับแล้วก็ดีใจแหละเป็นเราร้องไห้หนักกว่าอิงอีกนะครับอย่างที่บอกนะครับทุกคนนะแล้วก็ ในฤดูกาลนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงน้องก็ทำเต็มที่จริงๆนะครับสำหรับงานเนาะตั้งแต่เปิดฤดูกาลตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะอุ๋งอิงคือน้องทำงานแทบจะแบบไม่ได้พักเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้น้องนะครับ กลับไปพักผ่อนที่บ้านอย่างเต็มที่นะครับกลับไปดูความสำเร็จของตัวเอง นะครับกลับไปดูความสำเร็จของตัวเองก่อนนะครับเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาสู้งานต่อในฤดูกาลหน้าแต่เชื่อว่าพักไม่นานหรอกซุปตานะครับพักไม่กี่วันเนี่ยก็จะได้เล่นภาพยนตร์อีกแล้วนะครับพักไม่กี่วันเนี่ยก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายงานพรีเซนเตอร์นะครับถ่ายโอ้โหนะจ่อคิวรอมากๆสำหรับผลงานของน้องนะครับที่จะให้เราเนี่ยได้ดูกันในฤดูกาลหน้านะครับเนาะ นะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับเนาะในส่วนวันนี้มีแต่เรื่องราวที่น่ายินดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับที่โอ้โหออกรถป้ายแดงวันนี้นะครับแล้วก็พร้อมเขาเรียกว่าอะไรนะให้โชคกับแฟนๆเลยอ่ะในการออกรถป้ายแดงเนี่ยครับทุกคนพ่อการชัยเผยนะครับบอกว่า รถป้ายแดงของตัวเองเนี่ยนะครับทุกคนทะเบียน 1543เนาะแล้วก็โพสต์ขอบคุณน้องอิงด้วยขอบคุณพ่อโจนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับใครที่ได้เจออุ้มอิ่มในวันปิดฤดูกาลขอให้ถูกหวยนะครับ นะครับเนาะก็ฝากทุกคนด้วยดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสุขภาพสำคัญที่สุดจริงๆวันนั้นอุ้มอิ่มเห็นทุกคนแบบโอ้โหซอดแจ้งกันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นคนในไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปชมด้านหน้าเวทีนะครับก็ทุกคนเต็มที่มากมายจริงๆนะครับทุกคนเนาะบางคนกลับซอดแจ้งอุ้มอิ่มก็คือแบบโอ้โหสว่างคาตาเหมือนกันแล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพนี่ก็คือแบบนะเกือบเที่ยงเลย <laughs> นะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้อุ๋งอิ๋งส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนทุกๆชีวิตด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ปิดฤดูกาลนะครับหมอลำทุกชีวิตเลยเนาะแล้วก็ใครได้เท่าไหร่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ ฝากให้ทุกคนนะครับฤดูกาลหน้ามาเจอกันใหม่ในวันเปิดฤดูกาลไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งอุ้มอิ่มไปแน่นอนนะครับให้กำลังใจน้องแน่นอนเปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็ นะไปให้กำลังใจบอสโจกันนะครับทุกคนเขาก็2วงเลยอ่ะมาดูว่าแนวโน้มหรือว่าการทำงานของบอสโจในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงเนาะบริหาร2วงนะครับทุกคนแต่ว่ามีเฮียหน่อยแหละที่น่าจะคอยแบบว่า ดูในเรื่องของวงที่2นะครับทุกคนก็น่าติดตามมากๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนครับ